เหมือนกันอะไรเงี้ยก็อยากให้รอติดตามดูว่าน้องๆในปี 2024 ใครจะได้แบบเป็นสมาชิกใน T-Pop Miss Grand
การบ้าน เราจะเยอะจะมากขึ้นไหมครับเพราะว่าโจทย์มันก็ยากขึ้นไปเรื่อย
ยากยากค่ะ แต่ก็เป็นช่วงที่เหมือนเราก็ดีใจที่เราได้รับความไว้วางใจจากทางผู้ใหญ่จากทางบอสให้เราได้ดูแลหรือได้ช่วยในการดูน้องๆด้วยก็ต้องทำการบ้านหนักเพิ่มมากขึ้นค่ะ
อย่างพอเข้าตลาดหลักทรัพย์แล้วเราตั้งรับความร่ำรวยยังไงบ้างคะรวยอยู่แล้วรวยอีกรวยได้อีกอะไรอย่างเงี้ย
ได้อีก แล้วรวยต่อไป
ไป
จริงๆอะหนูเป็นคนที่มีความรู้เรื่องหุ้นค่อนข้างน้อยมากๆอะไรเงี้ยถ้าเป็นตัวเลขก็คือเรื่องเดียวที่ถนัดก็คือเรื่องของหวย
จ้ะ
แต่ว่ามาเป็นเรื่องหุ้นอะก็แบบนิดนึงเหมือนเราได้ก็หนูก็ยังคิดนะว่าอยู่ในจุดที่ เราจะทำเป็นทุกอย่างเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยแม้กระทั่งในสิ่งที่เราไม่เคยรู้หรือไม่ถนัดมาก่อน ก็ถือว่าเป็นอีก part หนึ่งที่นอกเหนือจากเราได้รายได้เสริมไปแล้วก็ยังทำให้เราแบบเติบโตไปใน part ของนักธุรกิจด้วย
ตอนนั้นคำว่ารวยไม่มีที่สิ้นสุดเลย
ไม่มีที่
เบามาก
ๆสำหรับ
สา
สาธุ
ธุค่ะ
สำหรับอิงฟ้าก็คือนางงามเท่ากับนักธุรกิจจริงๆใช่ไหมครับตอนนี้
หนูว่าน่าจะใช่อ่ะก็เพราะว่ามันก็ไปหลากหลายแล้วจริงๆจนถึงตลาดหุ้นอะไรเงี้ยก็น่าจะใช้คำนี้ได้แล้วค่ะ
ส่วนตัวฟ้าทำอะไรมาเยอะเหมือนกันปีหน้าเราอยากทำอะไรเป็นพิเศษไหมแบบที่สาน
plan อะไรยังไง
อ๋อ
ฝันตัวเองจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
โปรเจกต์ใหญ่ๆของเราไหม
ของหนูก็ complete ทุกอย่างแล้วในเรื่องนางงามตอนนี้ก็เหลือใน part ของภาพยนตร์แล้วก็ละครค่ะซึ่งเดือนกุมภาก็จะเป็นละครบางกอกคณิกาที่เราก็รอดู feedback จากหลายๆคนว่าใน part การแสดงเขาจะชื่นชอบแค่ไหนแล้วก็ภาพยนตร์ที่เพิ่งไปถ่ายมา
อืม
ก็อันนั้นก็ลุ้นเหมือนกันในเดือนสิงหาคมค่ะ
อย่างละครที่ออกมา feedback ดีมากเป็นแบบสาว
อ่า
เออ
โอ้
กูบอกให้มึงกราบ
สาวแซ่บ
เออ
ค่ะ
เลิศนะ
โอ้หนูก็ทำการบ้านหนักมากๆอย่างเช่นพอเรารู้ว่าเป็นโสเภณีอย่างเงี้ย
เลิศนะ
ก็ลงพื้นที่จริงๆว่า เขามีการแบบอาชีพเขา
ยังไง
ไป research
ทำยังไง research จริงๆอะไรเงี้ย
Research เออ
ใช่ใช่หนูขับรถไปดูตามถนนที่เขาแบบว่าอะไรเงี้ย
มีเรื่องชื่อ
ไปดู
เออ
เออ
ใช่ใช่ค่ะก็ทำให้เราแบบเหมือนได้ไม่ได้ซึมซับของอาชีพ sex worker มากขึ้นด้วย
อย่างนี้ต้องตีโจทย์ยังไงบ้างพอได้ลงพื้นที่แล้วว่ามันจะต้องดีไซน์ให้
เขาเรียก
ต้องทำยังไงต้องดูแล
มันเป็นอิงฟ้าต้อง character ยังไงบ้าง
มีสัมภาษณ์ไหม
มี
มีสัมภาษณ์
แต่ว่าหนูไม่ได้สัมเองให้พี่ที่นั่งหน้ารถสัมอะไรเงี้ยซึ่งเราก็เห็นหลากหลายจะมีทั้งคนที่มีอายุหน่อยและวัยรุ่นมีหลากหลายอะไรเงี้ยเราก็จะดูว่าเวลาเขาคุยกับลูกค้าเขาคุยยังไง
อ่า อืม
มีแบบความมันจะมีทั้งกลุ่มที่เราเจอแบบเหมือนเต็มใจที่จะมาทำแล้วก็ดูเหมือนเป็นทางเลือกสุดท้ายที่จะมาทำอย่างเงี้ย
ซึ่งมันสามารถเอาปรับใช้ในบทละครเราจริงๆได้
ได้อย่างมากๆเลยค่ะได้อย่างมากเพราะว่าตัวละครมันจะมีความซับซ้อนของมันอยู่ในการเป็นโสเภณีอะไรเงี้ย
ค่ะ
หลายคนจะมองว่าเอ้ยดูร้ายแต่ว่าดูน่าสนใจอันนี้แบบเรา spoil อะไรได้บ้างไหมอะไรอย่างเงี้ย
กว่าจะร้ายได้ก็คือพี่สันนะคะเขาก็แบบว่า
อ่า
มันยังน่ารักอยู่อ่ะขอแบบร้ายกว่านี้ซึ่งเสียงเราแบบทำยังไงให้มันหน้าเรามันยังดูน่ารักอยู่แล้วก็โอ้โหทำการบ้านหนักอยู่ค่ะกับการแบบใช้เสียง
เออ อืม
ตะคอกยังไงให้มันยังไม่หวานไม่อะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
โจทย์นี้มันยากกับเราไหมครับแบบ
ก็หนัก
เออ
หลายๆอย่างเงี้ยเพราะว่าเราก็แบบ
งานหินไหม
อย่าง teaser ที่ออกไปที่ได้รับผลการตอบรับดีมากคือกูบอกให้มึงกราบอ่ะเป็นท่อนที่หลาย
ค่ะ เออ
take อยู่เหมือนกัน
ค่ะ
หลาย take กว่าจะได้อันนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ด้วยความที่พี่นกกับพี่อ้อมส่งพลังเรายังไงบ้างนั่นก็ดูแบบว่าโหใหญ่เล่น
โอ้โห
ตัวแม่นะ
ใหญ่กว่าเราก็อีก
คือพี่อ้อมอะเขาจะเอ็นดูหนูมากเขาจะเรียกอิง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 อะไรเงี้ยซึ่งแต่ว่าพอเข้าบทตัวละครปุ๊บเนี่ยมันจะมีความ จะต้องสู้กันอยู่นิดนึงอะไรเงี้ยเขาก็แบบส่งให้เราดีมากอย่างเช่นแบบว่าก่อนจะเข้าฉากพี่อ้อมก็จะแบบว่าเอาอิงมาส่งกันหน่อยไหมจะได้เข้าฉากแล้วเล่นได้เลยอะไรเงี้ยส่วนพี่นกก็คือ แค่เขานั่งเฉยๆหนูก็กลัวแล้วว่าเพราะว่าเขาเป็นคนที่แบบดูน่าเกรงขามมากๆอะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นบุญของหนูมากๆที่ละครเรื่องแรกเราได้เล่นกับนักแสดงแบบเบอร์ใหญ่ขนาดเนี้ย
จะมีโอกาสได้เห็นความเซ็กซี่ของอิงฟ้าในเรื่องไหมเพราะมันเป็นแบบสไตล์นี้
แต่มันต้องเห็นเพราะมันต้องหลาย
มี
เออ
คนรอดูฉาก love scene นะ
เออ
พี่ณวัฒน์บอกว่าเอาไปเลยเต็มที่
<laughs>
อ๋อเหรอ
เออ
มีค่ะแต่ว่าจะเป็น
เออ
love scene เบอร์ไหนก็รอติดตามดูค่ะ
อืมแต่อิงฟ้ามี limit ไหมตัวเอง
มีค่ะเพราะว่าสมมุติว่าถ้าฉากไหนที่เรารู้สึกว่า
มี
แต่เราเข้าใจ mood ของหนังอะบางทีมันต้อง real มากๆอาจจะต้องใช้ stand-in ในการช่วยฉากนั้นอะไรเงี้ย
แต่ว่ามันมีฉากหนักๆด้วยใช่ไหมครับ
มี
เออ
ค่ะก็ถือว่าเป็นละครเรื่องแรกที่โหดมากๆมากๆเหมือนกัน
แล้วพี่สันเขาอยากให้ real ขนาดไหน เพราะว่าเขาทำจริงมาตลอด
มุมอะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็อยากให้คนดูดูแล้วเชื่อจริงๆในหลายๆฉากถ้าสมมติบางทีใช้ stand in มันอาจจะดูแบบไม่สมจริงเข้ากับตัวเราอะไรเงี้ย
แต่แฟนคลับน่าจะเข้าใจเนาะถ้าเป็นฉากพวกนี้อ่ะ
เข้าใจ
เออ
เข้าใจเข้าใจค่ะ
อันนี้เช็ค feedback มาแล้ว
กลัวเขาจะแบบว่าเออแบบ
เข้าใจอาจจะมีห่วงบ้างเล็กน้อยแต่ก็เข้าใจค่ะ
ส่วนหนังเป็นยัง
ค่ะ
เพิ่งไปถ่ายมาเป็นยังไงบ้าง
ไงบ้างเห็นว่าโหดเหมือนกัน
โหหนูพูดตรงๆจากใจเลยนะว่า โหดมากโหดแบบโหดว่าละครว่าโหดแล้วแต่หนังคือโหดโหดกว่าเพราะว่าที่หนูไปก็คือมันแทบจะไม่มีร่มเลยมีแต่แดดอะไรอย่างเงี้ยอย่างผิวนี่คือลงวันนี้ลงมาหลายเบอร์อยู่เหมือนกันเพราะว่าไหม้มากแล้วก็
ค่ะ เออ
ความ real การแสดงก็คือมันยากกว่าละครแล้วก็บางทีสิ่งที่ยากสุดๆเลยก็คือต้อง move on เขาเรียกว่าเวลาเล่นเสร็จ cut แล้วเอาออกมาให้ได้อะไรเงี้ยเพราะว่าเขาเล่นหลาย take แล้วก็ real มากๆจริงๆ
เออพี่บอสก็คือแบบเคี่ยวสุดๆเลย
เคี่ยวมาก โอ้โหโหดมากคือถ้าทุกคนได้ดูอะทุกคนจะเข้าใจเลยว่าเดี๋ยวเดือนมกราที่จะต้องหายไปเต็มเดือนเลยกับการถ่ายเนี่ยมันคุ้มค่ามากๆจริงๆค่ะ
ไม่เป็นครั้งแรกที่อิงฟ้าพูดว่ายากมากเลยนะ
ยาก
ปกติเราไม่เคยใช้คำนี้ออกจากปากเลยนะ
เราชิวๆอ่ะ
ยากจนหนูต้องแบบยกมือไหว้ทีมงานแล้วแบบใช่ค่ะว่า
สิ่งศักดิ์สิทธิ์เลย
โอ้โหมันสุดมากจริงๆโดยเฉพาะเรื่องของ
เออ
acting การละคร
จริงๆพี่บอสเขาบอกไหมว่าทำไมจะต้องเลียวขนาดนี้หรือว่าทำไมจะต้อง
เก็บรายละเอียด
หนักขนาด
ต้องมีขนาด
อะไรขนาด
นี้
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 มันเป็นเรื่องแรกของเราด้วยแล้วก็เป็นการเล่นคู่กับเจฟที่ สองคนมันจะมีเคมีบางอย่างที่ถ้าดึงออกมาได้แล้วมันดีมากๆเลยในเรื่องนี้อะไรเงี้ยเขาก็เลยอยากให้มันออกมาปังมากๆอะไรเงี้ย
กับเจพี่ partner ด้วยกันโอเคใช่ไหมครับเวิร์กช็อปเรา work
น่าเป็นคนตลกอ่ะใช่แต่แบบตอนแรกเราไม่รู้เราก็มีความแบบว่าเก๊ๆกังๆยังไม่กล้าคุยกันอะไรเงี้ยแต่พอได้คุยแล้วก็คือแบบว่าเป็นเพื่อนอีกหนึ่งคนที่เรารู้สึกว่าน่ารักมากๆอย่างการส่งบทหรือการ
เออ
พักเบรกแล้วมาชวนคุยแบบ relax กันอะไรเงี้ยก็น่ารักมากๆค่ะ
แล้ววันนี้เคมีมันลงตัวแล้วหรือยัง
ลงตัวแล้วอะไรเงี้ยใช่
เข้ากันสบายๆละ
สบาย
เออแต่ว่าบทไม่สบายนะ
เจอหน้ากันก็จะแบบ แต่นิดนึงนิดนึง
มันจะมีปัญหาอย่างอื่นอยู่ไหมที่ต้องปรับจูนเพราะด้วยความที่ปีที่แล้วก็กลัว PM ปีนี้เจอแดด
อ๋อใช่จริงๆหนูก็ห่วงทั้งตัวเราแล้วก็แฟนคลับด้วยเวลาไปเจอกันหน้างานก็พยายามระมัดระวังในเรื่องของฝุ่นกันด้วยอะไรเงี้ยอย่างเราปอดเราก็ยังไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะก็อาจจะแบบว่าไปไหนมาไหนก็คือระมัดระวังในการกลับมาใส่แมสกันอีกครั้งหนึ่ง
แสดงว่าคำว่าอิงฟ้าทำได้ทุกอย่างไม่เกินจริงสำหรับคำนี้
หนูไม่เกรงใจเดี๋ยวจะเปิดคลิปให้ดูมากเลยว่ามันโอ้โห
เออเออ
ผ่านปีหน้าไปได้ใน part ของการแสดงหรือว่าไม่มีอะไรต้องห่วงแล้วสำหรับหนูอ่ะ
แสดงว่าก็คือสมมงตำแหน่งมหาชนเต็มที่เพราะว่าก่อนหน้านี้เราบอกว่าเรากดดันกับคำนี้แต่พอถ้าเราผ่านสองเรื่องนี้ไปเราก็สมมง
ฉลุยเลย
ค่ะก็ขอให้เป็นแบบนั้นเลย
จริงๆเคยให้สัมภาษณ์ว่ากดดันกับคำนี้คำว่ามหาชนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เพราะว่าอย่างปี2ปีที่ผ่านมามันก็มีทั้งกระแสที่ดีหรือไม่ดีมีดราม่าเรียกว่ารายวันเลยก็ว่าได้อะไรเงี้ยมันก็จะต้องมีความเป็นแบบอย่างให้กับคนรุ่นใหม่หรือว่ามีกฎเกณฑ์ในการของความเหมาะสมอะไรควรไม่ควรซึ่งบางทีเราก็ยังอยู่ในวัยที่แบบการใช้ชีวิตมีแบบเกินบ้างหลุดบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยมันก็จะต้องมีสติให้มากกว่าคนปกติทั่วไปนิดนึงมันก็จะมีความกดดันเป็นเรื่องธรรมดา
แต่ตอนนี้ดิวกับมันได้แล้ว
ก็ได้บ้าง
หรือว่าที่ผ่านมามันเคยคิดอยากจะแบบว่าเว้นวรรคมันแป๊บนึงมั้ย
พักเบรกไหม
กับคำว่ามหาชน
หนูว่าต้องขอบคุณตัวละครบางกอกคณิกาแล้วก็ The Marriott หนังอะค่ะที่มันทำให้เหมือนไปปลุกอะไรบางอย่างในตัวหนูที่ทำให้เรากลายเป็นคนที่เริ่มที่จะสู้คนแล้วก็ ช่างแม่งได้ง่ายมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยกับทุกเรื่องอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนเพราะว่าปกติความเป็นอิงฟ้ามันก็จะ
อ๋อ
ค่ะค่ะแบบช่างมันอะไรอย่างเงี้ยแต่พอ มาเริ่มเวิร์กช็อปหรืออยู่กับตัวละครมากๆก็ทำให้เรารู้สึกในมุมอีกมุมหนึ่งของเราที่เราไม่เคยออกมาใช้เลยจากคำว่าช่างมันกลายเป็นแบบช่างแม่งเลยอะไรเงี้ยก็ทำให้เราแบบใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้น
ก็คือพูดง่ายๆงานทำให้เราปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้
ใช่อย่างบางทีมันมีเรื่องอะไรกระจุกกระจิกแบบนิดหน่อยเราก็รู้สึกว่าแบบช่างมันช่างมันช่างแม่งอะไรเงี้ยก็ใช้ชีวิตง่ายขึ้น
ว่าเมื่อก่อนมหาชนก็คือเสียงจากคนชอบเลยแต่ณวันนี้ความหมายของเราคำว่ามหาชนมันคืออะไรพอณวันนี้มันกลั่นกรองทุกอย่างผ่านประสบการณ์มา
หนูว่ามันคือ การ ชนะใจคนมากกว่า มหาชนจริงๆมันอาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นที่หนึ่งหรือว่าเป็นแบบว่า ตำแหน่งสูงสุดอะไรมากมายแต่ว่ามันคือการชนะใจคนแต่ว่าก่อนชนะใจคนอื่นก็ต้องชนะใจเราเองก่อนแล้วก็เป็นการเป็นตัวของตัวเองที่คนจะจำได้ หนูว่าหนึ่งสิ่งที่ ตลอดจะ2 ปีกับการเป็นมิสแกรนด์มาก็น่าจะเป็นในเรื่องของความ เป็นตัวเองอะหลายๆคนอาจจะงงว่านางงามอย่างบางทีมี drink แอลกอฮอล์บ้างมีนู่นนี่นั่นภาพก่อนหน้านี้มันอาจจะไม่เคยมีแต่ว่าบางทีเราพยายามนำเสนอให้เห็นใน part ของการทำงานและชีวิตจริงของเราว่าเราเป็นยังไงก็มันก็มีความแบบจริงใจอยู่ในนั้นด้วยอะไรเงี้ย
เอางั้นพี่ฟ้าถ้าอยากจะให้เยาวชนเอาเราเป็นตัวอย่างเราอยากให้เขาเอาเราเป็นด้านไหน
ความพยายามดีกว่า
อืม
มีทั้งดีและไม่ดีเราเชื่อว่าเด็กสมัยนี้ฉลาด ถ้าเล่นโซเชียลได้ไวก็คือฉลาดแล้วเขาจะแยกแยะออกว่าอันไหนควรทำตามและไม่ควรทำตาม
อืม
เพราะฉะนั้นใน part ที่ควรทำตามก็อยากให้ ใช้ความอดทนและความพยายาม หรือความใจเย็นการมีสติในการใช้ชีวิตอะเอาออกมาใช้หรือเอามาแบบว่าเป็นแบบอย่างได้
อืม
อันนี้ฟ้าควรถามเรื่อง gossip อะไรนิดหน่อยแบบว่าที่ไปบางคนไปจิ้นกับแบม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 น้องแบม
ไอ้
แบมแบม
น้องแบมน้องแบม
อิง
ตกใจ
ใช่ไหม
อิงแบม
อิงแบมค่ะ
เอ้ยแบมเออคนก็อาจแฟนคลับบางกลุ่มอาจจะไม่ happy อะไรอย่างเงี้ย
แต่บางกลุ่มก็ happy เรารู้สึกยังไงกับแฮชแท็กนี้
ยังไงดี หรือมันคุมไม่ได้หรือ
ใช่หนึ่งสิ่งหนึ่งแรกเลยคือคุมไม่ได้ ห้ามความคิดคนห้ามไม่ได้ เพราะว่าเราจะไปบอกคนว่าแบบว่าเฮ้ยอันนี้เราชอบหรือเราไม่ชอบหรือเราอยากให้ทำหรือไม่อยากทำมันไม่ได้อยู่แล้วมันเป็นสิทธิ์ของแต่ละคน ซึ่งแน่นอนว่าบางสิ่งที่เราทำมันจะมีทั้งคนที่ถูกใจแล้วก็ไม่ถูกใจ แต่ก็เป็นกำลังใจให้น้อง ให้แบมสามารถที่จะก้าวข้ามผ่านบางทีจุดที่หนูเองหนูก็เคยเป็นตอนประกวดนางงามแล้วก็มีคนไม่ชอบเรื่องคู่จิ้นก็มีเพราะฉะนั้นก็ทำหน้าที่ของตัวเองในการประกวดเป็นผู้เข้าประกวดให้เต็มที่ที่สุด เพราะสุดท้ายแล้วก็คือยังไงเราไม่มีการแบบว่าจะมาให้คะแนนพิเศษหรือจะมาอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้ว เพราะว่าสุดท้ายเราก็ต้องพิสูจน์ตัวเองด้วยผลงานตัวเอง ส่วนเรื่องของการจิ้นก็เอาที่ทุกคนมีความสุขละกัน แค่อย่าไม่เบียดเบียนกัน แล้วก็ไม่ใช้ความรุนแรงในโซเชียลก็พอ
หลายคอมเมนต์ก็แรงมากที่จะไปว่าน้องอะครับว่าไม่อยากได้
ได้เห็นบ้างได้เห็นบ้างจริง ๆ ก็รู้สึกสงสารนะ เพราะว่าน้องมันก็ยังใหม่ แล้วเราก็ยังไม่ได้เห็นว่าน้องมันจะทำอะไรที่เรารู้สึกว่ามันอะไรขนาดนั้นน่ะ แค่เป็นงานที่เราไปร่วมงานด้วยกันร้องเพลงแล้วคนชื่นชอบใน part ของการร้องเพลงระหว่างแบมไพลินซึ่งน้องเขาเป็นศิลปินมาอยู่แล้ว แล้วเราตัวหนูเองหนูก็เคยได้ติดตามผลงานน้องมาก่อนในการในเพลงในอะไรเงี้ยเพลงที่เราชอบเพลงน้องอ่ะก็ได้มีการแบบขึ้นไปร้องเพลง เราว่ามันเป็น moment ใน part ของการมีความสุขในด้านศิลปินมากกว่าส่วนตัวหนูกับน้องก็เป็นพี่น้องกันที่เรารู้สึกเอ็นดูน้องมันมากกว่า
หรือเราต้องถอยออกมาไม่ยุ่งกับใครเลยอย่างเงี้ยมันไม่ต้องไปอ่าน
เหนื่อยเหมือนกันนะบางทีอะเพราะว่าบางทีเหนื่อยงานมาก ๆอยู่แล้วอะไรเงี้ยพอเราบางทีเราหยิบ โทรศัพท์มาเล่นบางทีเราอยากจะเจอ energy ที่มันเป็นแบบพลังบวกบางทีก็จะเจออะไรที่มันแบบยุบยิบหรือจุกจิกหัวใจก็มีแบบซึ่งบางทีก็อธิบายให้คนเข้าใจไม่ได้100%อยู่แล้ว ก็ได้แต่ปล่อยไปแล้วก็บอกน้องว่าแบบ ผ่านมันไปให้ได้ แล้วก็พิสูจน์การพิสูจน์ตัวเองด้วยความสำเร็จอ่ะเป็นสิ่งที่ชนะคนอื่นคำดูถูกได้อยู่แล้ว
สุดท้ายก็ช่างมันนะเนาะ
ก็ช่างมัน
ช่างมัน
นั่นแหละแบมก็เอาคำนี้ไปพูดคือช่างแม่ง
ช่างมัน
ในบทหนังนะช่างมันอิงฟ้าไม่ได้พูด
ก็เอ็นดูเหอะไม่มีอะไรมันไม่มีอะไรหรอกทุกคน
เออ